มันนี่ถ่ายคลิปหรือยังวะ โอเคถ่ายแล้ว ครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับเกม Mortal Kombat นะ แต่ผมอยู่ในเวอร์ชั่น ที่ เวอร์ชั่น Cloud Game นะครับ ลองไป โหลดแอปเข้ามาก็ได้ อย่าคิดว่ากูไม่ได้เป็นนะ ไม่ใช่ดิ โอ้ ซึ่งผมจะบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นนะเว้ย <laughs> อย่าคิดมั่วกันนะอย่าคิดมั่วกันนะ ผมแค่ไอมีขี้มูกเฉยๆแต่ผมไม่ได้ตัวร้อนปกติ เนี่ย อืม <coughs> เอาไหนดีนะ เดี๋ยวเวลามันหมด คือมันมีเวลา180 นาทีครับ ซึ่งใครชอบ Predator บ้างครับ ผมชอบ Predator <laughs> เท่ดี แม้ว่ามันหน้าตาเหมือนแมลงสาบแบบแม่ เหมือนแม่ผมบอกตอนนั้นอะมันบอกว่าหน้าตาเหมือนตัวอะไรไม่รู้อะ แต่ถ้างั้นเอา medium ก็ได้อะ คือผมเป็นคน ไม่ค่อยรู้เลยนะคือตอนนั้นคือผมแบบ เล่นไอ้นั่นอยู่ใน Mortal Kombat ภาค X แต่ว่าต้องขายเครื่อง PS4 ไป ไม่รู้ดิ นี่คือของพี่เขาเอง พี่มันเริ่มเก่าแล้วอะ คือซื้อมาตั้งแต่ปีไหนแล้ว คือซื้อมาตั้งแต่PS4 มันออกพอดีอะ ก็เลยไอ้นี่มาเลยแต่ช่างมันเถอะมันเล่นอันนี้ก็มีความสุขเหมือนกันโอ้ย มาดิมาดิ มันง่ายโอ้ย ง่ายก็จริงอะ อื้อหือ เอาดิเอาดิเอาดิโอ้ คือที่ผมไม่สามารถใช้ skill ได้ว่าผมใช้ไม่เป็นผมใช้ยังไง ตายหายแล้ว ตายแล้ว ใครอะตายเอาอะตาย เมื่อกี้นะผมเอาโหมด easy นะ ก็เพราะว่าโหมด easy มันเหมาะกับมือใหม่ มือใหม่อย่างผมโอ้โห แหลกแหลกรุนแรง โอ้ย แหลกอย่างรุนแรง โอ้โห ค้างกันเลยทีเดียว ว้าว เกมดี แอปเปิล เน็ตไม่ค่อยดีนะ หรือเน็ตดีวะ เน็ตดีอยู่แล้ว <coughs> อย่าคิดมั่วนะหัวไว้เฉยนะ ต่อยกูสะเละแล้ววะ อย่างนี้มึงฆ่ากูเถอะ อย่างเงี้ยมึงฆ่ากูได้โอ้โห บูทาเลยนี่ โอ้
Chill of despair.
Sub-Zero wins.
โอเค ผมจะไปที่อื่นแล้วนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมออกจากหน้าเมนูก่อน ใช่เดี๋ยวผมจะไปอยู่หน้าเมนูก่อน ผมออกจากโหมดนี้ มันยากหรือไง ไม่ยากหรอก คือมันปกตินั่นแหละ แต่ แค่อยากจะไอ้นี่เฉยๆ มาดูร้าน ไอ้ร้านเนี่ยคือมันเปิดไม่ได้ กดตัว Y เนี่ยนะ ไม่ได้ one player คือผมไม่ได้คนเดียวไง faction นี่เป็นแบบ ไม่ใช่ระบบ Challenge faction
Choose your faction.
ตัว Y ได้ไง
A cutthroat criminal organization, the Black Dragon perpetrates the most violent and brutal crimes imaginable.
โอเค ผมว่ากดออกก่อนดีกว่า ไป เราไป one player กันต่อนะครับ คุณจะให้เล่นอันไหน training นะ ขอ training ดีกว่า Fatality Fatality มาแล้ว ผมชอบใช้ตัวคิทาน่านะครับ ผมชอบคิทาน่าดิ ผมใช้ แล้วผมชอบใช้ร่างนี้ นี่ร่างนี้ สีดำดี มา เดี๋ยว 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 มึงกดแล้วไปปะวะ กดตัว X กดตัวนี้ ตัว มันเป็นตัวปีศาจนะจริงๆแล้ว เป็นปีศาจ เราจะมาฆ่าน้องตัวเองนะ อันที่น้องมันนะ ซึ่งทุกคนน่าจะคงรู้กันหมดแล้วแหละว่าเป็นน้องมันเลยหรือถ้าใครไม่รู้ก็เพิ่งความรู้ใหม่นะ สู้ที่ด่าน ขอ random กันแล้วกัน เน็ตไม่ค่อยดี Network is not good Network is not good <laughs> ควันชีโฟเลส random random มึงได้ที่ควันชีเหี้ย ตอนนี้ผมเจอหนังที่เกี่ยวกับ Mortal Kombat อีกแล้ว สิงมาก สิงมากเลยมา ลงวับวับลง ทวายทวายทวาย เมื่อกี้โทษที ลง วับวับวับ อ๋อโอเค อืม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ้ง
Kitana wins. Fatality.
อะไรวะ Fatality ผมขอลองเจสันบ้าง เรื่องก่อนผมชอบใช้ Sub-Zero ขอ Sub-Zero มาเปลี่ยนชุดด้วย <laughs> อะไรอะเน็ตไม่ค่อยดีก็เน็ตไม่ดี ยูสตีท
Sub-Zero.
Sub-Zero กับ Scorpion ก็แล้วกันเป็นเพื่อนกัน เพื่อนก็บ้าแล้วมึงเอ้ย โอ้โห ฮันโซฮาซาชิโอ้โหคลาสสิก โอ้เยอะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไอ้นี่มันอะไรวะเนี่ยเออช่างมันเถอะ อ่ะอันนี้คือพวกเดียวกันนะ เอาฮิลไฟ สู้กันที่นี่เลย ฐานของไม่ใช่ดิฐานของ Sub-Zero นี่ตรงนี้ เหลือแค่10 นาทีเหรอ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะมันจะมีอยู่สองแบบก็คือ <coughs> คนที่ มันจะมาแซงคิวเรานะ ง่ายๆก็คือมันจะแซงคิวเราอะ <coughs> ใกล้ๆวับชวับชวับชวับบี เฮีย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 โทษที เอา เออเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหคงเราโผล่มาจากไหนวะ วับ วับ ลง วับบี เออ ซับซีโร่ก็ยากกันนะ นี่คือมันต้องอยู่ใกล้ๆไง เหี้ย เออ ฮึฮึ ฮึฮึบี ฮึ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 บีเออ เหี้ย ยากว่ะ วันนี้ถ้าใครกินข้าวอยู่ก็กรุณาคายออกมาด่วนเลยเดี๋ยวมึงจะอ้วกทางปาก แต่เกมนี้มันก็ถือว่าไม่ได้สมจริงมากนะ แต่ว่าภาค ไอ้ภาคใหม่อะภาค11อะสมจริงกว่า คือมึงโคตรสมจริงเลยคือมึงออกแบบมาเพื่อ คนที่เกียจค้านใครสักคนหนึ่งคือมาฆ่าในเกม เจสันที่ผมโคตรชอบเอามา คาซี่เคสไม่เอาเจสัน ความรู้ใหม่นะครับ จำเอาไว้
Voorhees.
เอามีดดีกว่า เอามีด สู้กับ ทางนั้นแรนดอมอะ แรนดอม คีน่า คีน่าแต่คีน่าตัวโปรดผมเลย แต่สุดท้ายแม่งก็ต้องตายอยู่ดี แล้วนี่คือหมาของผม ซึ่งคุณยังไม่เห็นหมาของผมแต่คุณจะได้ยินเสียงกระดิ่งของหมา นั่นแหละของหมาผมเอง นะเริ่มเร็ว เดี๋ยวเวลาหมด ลงหน้าลง ลงหน้าลงหน้าวาย ลง หน้า ลงหน้าวาย กูเผลอไปกระโดดซับหน้ามันอีก กระโดดดี พวับพวับพวับ พวับ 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 พวับพวับ โอเคอันนี้ใช้ได้ถือว่าง่ายอยู่บ้างนะ
Jason wins. Fatality.
ผมจะใช้ตัวละครเจสันค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นผมขอได้ยินใหม่อีกทีนะ จะได้ฝึกทักษะ วับ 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 ทุบ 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 โอเค
Jason wins. Fatality.
แต่ผมขออีกรอบ อันนี้คือครั้งสุดท้ายนะ ลง เดิน ลง เดิน ตี โอเค รอบสุดท้ายจริงด้วย เปลี่ยนตัวละครนี่กูรู้แล้ว ลง เดิน ลง เดิน วาย จบ ซับซีโร่ คาซี่เคสผมก็ชอบนะ
Cassie Cage.
ชอบตรงที่มันเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ย เคี้ยวเหมือนกูเลย ฟันแหกหมดเลย สู้กับพ่อมันอะพ่อมันอยู่ไหน พ่อมัน พ่อมันเอง พ่อมันแต่งตัวเป็นอะไรดี อันนี้ดีกว่า
Johnny Cage.
พ่อแม่งเตะบอลอยู่มันจู่ๆก็ไปหาลูก ไม่ใช่เด็ก คือลูกเดินไปหาพ่อ เพราะอะไร เพราะว่า พ่อนั้นมันไปมีผัวใหม่โชว์นิ้วกลางให้พ่อเลย พ่อบอกเป็นควยว่าให้มีผัวใหม่ ไม่ใช่เด็ก เออเป็นเกย์ <laughs> ไม่ใช่ พ่อเป็นเกย์ไม่ใช่ มีเมียใหม่ไม่ใช่ผัวใหม่เหี้ยพูดสลับซ้อน โชว์ฟักให้แม่งเลย โชว์ฟัก วับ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 เอ็กอี ฮึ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  ฮึ ฮึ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  ฮึ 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 เอ็กโอ้ โป้ง โป้ง อืมเออ
Cassie Wins.
ตะกี้อะไรนะจำไม่ได้
Fatality.
เออแต่ตะกี้ขอใหม่เลย ขอรอบสุดท้ายเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดูนะครับแต่ว่าได้จริงหรือเปล่า สาม วับ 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 วับวับ โอเค
Cassie wins. Fatality.
ตะกี้กูจำปุ่มไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว ขอแป๊บนึงนะครับฟรีก่อนครับ เพราะว่าเวลาทั้งหมด180นาทีนะครับ มีเวลาตั้งเยอะตั้งแยะครับ ก็ ตรง นั่ง หลัง หน้า X โอเค ตรงหลังหน้า X ตรง ตรงนั่ง
Cassie
หลัง ตรง ตรงนั่งหลังตรง X เออ มาใช้ได้จริงหรือเปล่า คือมึงจะจำได้หรือไม่ มา เอา กลับหัว <coughs> ไม่ธรรมดานะเว้ย เอ้า อะไรเนี่ย จริงๆคือตะกี้คือผมไม่รู้จริงๆนะ ลง นั่ง ลงนั่ง หลังตรง X เออ X D เออ จบ
Cassie wins. Fatality.
มันคิดอะไรอยู่เปล่าวะทำไมมันเอามือก้มหลัง ไป เราจะไปสู้เดี่ยวนะ สายเดี่ยว ผมขอเอาโหมด easy นะ ก็เพราะว่า ผมนั้น กูรู้แล้วว่าเน็ตกาก เดี๋ยวนี้เน็ตกาก ผมเน็ตกากมากๆเลย มันก็ไม่ได้กากถึงขนาดนั้นหรอก มีสองชุดเองนะ พี่โตชอบชุดนี้มากกว่า
Cassie Cage.
ผมบอกว่ามันดูเหมือนทหาร มีอะไรเนี่ย ระเบิด ยิงยิงป้าบป้าบ หักแขนลงมา ใช้ได้ เออ เหมือนเน็ตกากยังไม่รู้อะ <laughs> ลอง ทุกคนก็ลองไปโหลดมากันได้นะครับ คือผมเล่นให้ดูแล้วมันก็ง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ
นี่ขนาดเราระยะ2ยังไม่3นะคะ3นี่คือแปลว่าติดกันเป็นจำนวนมาก แล้วถ้าถึงระยะ3ขึ้นมาจริงๆเนี่ย เอาเตียงที่ไหนไปนอนรักษา นี่คุณลิเดีย
Dying Light สนุกดี
เชื้อ
Start the game
เมื่อวานนี้วันที่ 16 มีนาคมคุณผู้ชม เป็นวันครบรอบแต่งงานระหว่างคุณลิเดียและคุณแมทธิวพอดีเลยนะคะ คุณแมทธิวเธอก็ขอใคร่ครวญค่ะ
ไม่ต้องฝึกนกพิราบ เกิดอะไรขึ้นนะทำไมเล่นไม่ได้ตะกี้เล่นได้อยู่เลย โอเค